เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ ช่างแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านโพธิ์ นำเสนอผลการดำเนินงานประกอบการรับการประเมิน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาอำเภอบ้านโพธิ์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านโพธิ์ ภายใต้การบริหารงานโดยนางรุ่งอรุณบุตรสิงห์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านโพธิ์ มีข้าราชการครูจำนวนหนึ่งคน บุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งบรรณารักษ์ปฏิบัติการจำนวนหนึ่งคน พนักงานราชการจำนวนสิบหกคน แบ่งเป็นครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวนหนึ่งคน ครูกศน.ตำบลจำนวนสิบห้าคน และจ้างเหมาบริการบุคคลภายนอกปฏิบัติงานตำแหน่งครูผู้สอนคนพิการจำนวนหนึ่งคน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านโพธิ์ มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ของสถานศึกษาและปรัชญาของการศึกษาที่ว่า จัดการศึกษาและเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รองรับระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี นางรุ่งอรุณบุตรสิงห์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านโพธิ์ เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินงาน และส่งเสริมการดำเนินงานของสถานศึกษา มีความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการศึกษา สู่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบล ชุมชน ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานภายนอก ครูมีความรู้ความเข้าใจในสื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้ กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และอธิบายหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำมาใช้เป็นสื่อในการเรียนรู้ ครูถ่ายทอดประสบการณ์ให้เพื่อนครูในสถานศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจนเห็นผล มีครูแกนนำนำบทเรียนการเรียนรู้การถ่ายทอดบทเรียนของตนเอง มาขยายผลเป็นฐานการเรียนรู้โคกหนองนาสวนเกษตรผสมผสานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านโพธิ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์ สื่อสวัสดิ์วณิชตำแหน่งครูกศนตำบลสนามจันทร์ สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านโพธิ์ดิฉันมองเห็นถึงความสำคัญในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นกรอบแนวคิดสามารถพึ่งพาตนเอง ได้รวมถึงการพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น จนเกิดความยั่งยืน ตามคำกล่าวว่า พอเพียงคือการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลาง ดำเนินชีวิตเพื่อให้พ้นทุกข์ก่อให้เกิดความสุข โดยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดิฉันได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง มีความพอประมาณ โดยดิฉันยึดทางสายกลาง การดำรงชีวิต การเงิน และความเป็นอยู่ โดยการใช้จ่ายไม่เกินตัว รู้จักความพอประมาณ และใช้จ่ายด้วยความพอดี ใช้ชีวิตไม่ติดหรู ไม่ฟุ่มเฟือย เพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย ดิฉันต้องคำนึงถึงความเป็นจริงในโลกว่า ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ ทุกอย่างต้องลงทุนลงแรงทั้งนั้น โดยคัดแยกวัสดุเหลือใช้เพื่อจำหน่าย และคัดแยกขยะเพื่อทิ้งลงถังขยะแยกลดโลกร้อน เพื่อเป็นปุ๋ยในสวนครัว เป็นการประหยัดและใช้ขยะเปียกให้เกิดประโยชน์ สาม เทคนิคให้มีเงินออม ดิฉันมีความตั้งใจกำหนดเป้าหมายการเก็บเงินออมในทุกๆวัน โดยการหยอดกระปุกออมสิน และเมื่อเต็มกระปุกออมสินจะนำไปฝากธนาคาร เพื่อเก็บไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็น ดิฉันได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจัดทำแผนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทำการสอดแทรกความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการบูรณาการเข้ากับรายวิชาต่างๆ ที่สอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเสริมสร้างทักษะการดำเนินชีวิต และถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียนและประชาชนที่สนใจ
ครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้เป็นอย่างดี มีการพัฒนาตนเองอยู่อย่างต่อเนื่อง จากการอบรม สัมมนา การศึกษาเอกสารต่างๆ หลักการทรงงานพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ในด้านต่างๆ การศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ครอบครัว และในการปฏิบัติงาน ถอดบทเรียนกิจกรรมต่างๆ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ สามารถให้คำแนะนำ คำปรึกษากับผู้เรียนในการแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีเหตุผล และนำหลักการคิดไปบูรณาการกับเนื้อหาสาระการเรียนรู้ จัดกิจกรรมเพื่อให้นักศึกษา สกร.อำเภอบ้านโพธิ์มีนิสัยอยู่อย่างพอเพียงได้เป็นอย่างดีมีการพัฒนาหลักสูตร หน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกระดับชั้น มีการนิเทศติดตามประเมินผล ศึกษา วิเคราะห์ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนหน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานของหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมทั้งหลักการของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการดำรงชีวิตอยู่อย่างมีดุลยภาพ จนสามารถพัฒนาหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้จนเห็นผล และผู้เรียนสามารถถอดบทเรียนจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ ศูนย์การเรียนรู้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง จนมีนักศึกษาที่มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกิดการเรียนรู้และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจนเห็นผลเห็นคุณค่า มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีนักศึกษาแกนนำแบบอย่างพอเพียงจำนวนเพิ่มขึ้น นายสมเกียรติเผือกขวัญนาค นักศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ประกอบอาชีพเกษตรกร ได้นำหลักการสามห่วงสองเงื่อนไขสั้นๆง่ายๆแห่งความพอเพียง ซึ่งเพียงพอที่จะนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ที่ไม่ได้มีเพียงเรื่องของหลักการงานเกษตร เช่น การทำไร่นาสวนผสม หรือการพัฒนาชุมชนเพียงเท่านั้น แต่ยังเป็นแนวทางที่สามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ทุกเรื่อง และเข้าถึงผู้คนทุกกลุ่ม ซึ่งการใช้ชีวิตด้วยการพึ่งตนเอง พออยู่พอกิน และพอเพียงตามรอยที่พ่อได้นำทางไว้ จะทำให้ผู้ที่ปฏิบัติตามได้พบกับความสุขที่แท้จริง นางสาวศิริลักษณ์สุขประเสริฐ นักศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยใช้เวลาว่างจากการทำงานหลักหรือวันหยุด ในการปลูกผักไว้บริโภคในครัวเรือน เป็นสิ่งที่ดี ประหยัดค่าใช้จ่าย และได้บริโภคผักที่ปลอดสารพิษ สามารถแจกเพื่อนบ้านหรือขายเป็นรายได้เสริม และเป็นการปลูกพืชผักที่มีทั้งผักผลไม้ มีกล้วย มะนาว มะละกอ ผักสวนครัวต่างๆ เป็นการทำสวนผสมผสานจากบ่อเลี้ยงกุ้ง ซึ่งทางครอบครัวได้ทำอยู่แล้ว ทั้งนี้ได้ดำเนินการตามรอยเศรษฐกิจพอเพียง และสร้างรายได้ให้ทั้งครอบครัวมีอยู่มีกินอย่างพอเพียง และเป็นการสร้างรายได้อย่างยั่งยืน นางวิไลคำเงิน นักศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้ศึกษาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เริ่มต้นที่ตัวเองและสมาชิกในครัวเรือน โดยมีโจทย์ที่ว่า ทำอย่างไรเราจะมีพืชผักสวนครัวไว้รับประทานที่ปลอดสารพิษและไม่ต้องซื้อ จึงปลูกผักสวนครัวไว้ทานเองในครอบครัว เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน อีกทั้งหากยังเหลือจากการรับประทานก็สามารถแบ่งปันเพื่อนบ้าน และหากยังมีมากพอก็สามารถแบ่งขายได้อีกด้วย คณะกรรมการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านโพธิ์ ประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆ มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความสนใจเห็นคุณค่า ศรัทธา และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งคณะกรรมการสถานศึกษาส่วนใหญ่เป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลต้นแบบความพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง มีจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจในการพัฒนาชุมชนและท้องถิ่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านโพธิ์ มีการรวมข้อมูลฐานเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล สวนผสมผสานเศรษฐกิจพอเพียง สถานที่มีความร่มรื่นปลอดภัย ครูและนักศึกษามีส่วนร่วมในการดูแลรักษาฐานการเรียนรู้ อาคารสถานที่มีความเอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนและหน่วยงานอื่นได้ใช้ประโยชน์ และมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาดูฐานการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยที่ดี มีสื่อประกอบการเรียนรู้ประจำฐานกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีวิทยากรรับผิดชอบประจำฐานการเรียนรู้อย่างถูกต้องชัดเจน ฐานการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล สวนผสมผสานเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอบ้านโพธิ์ มีดังนี้ หนึ่ง ฐานการเรียนรู้ครัวสมุนไพร สอง ฐานการเรียนรู้จักรยานสูบน้ำเพื่อสุขภาพ สาม ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยดินดำ สี่ ฐานการเรียนรู้บ้านเห็ดนางฟ้า ซึ่งมุ่งให้ความสำคัญกับศาสตร์พระราชาทุกด้านของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร และพระราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เพื่อส่งเสริมเรื่องทักษะชีวิตและความเป็นหน้าที่พลเมือง ทันต่อความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พัฒนาคุณภาพผู้เรียนเรียนรู้ตลอดชีวิต มีทักษะและการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากรในการศึกษาสามารถเป็นวิทยากรอธิบายการใช้ประโยชน์จากฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงได้อย่างถูกต้องและชัดเจน มีการพัฒนาฐานการเรียนรู้อยู่อย่างต่อเนื่อง มีเครือข่ายการเรียนรู้ของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีประสบการณ์ในการรับสถานศึกษาอื่นมาศึกษาดูงาน สามารถบริหารจัดการรองรับการมาศึกษาดูงานโดยไม่กระทบกับภารกิจหลักของสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านโพธิ์ มีการวางแผนและการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีประสบการณ์ในการรับสถานศึกษาอื่นเพื่อมาศึกษาดูงาน ได้แก่ แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงประจำตำบลในเขตอำเภอบ้านโพธิ์ ซึ่งสถานศึกษาสามารถบริหารจัดการเพื่อรองรับการขอศึกษาดูงานจากสถานศึกษาอื่น โดยไม่ส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา ได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อรับการสนับสนุนในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษาสู่ชุมชน จัดบรรยายให้ความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินชีวิตให้แก่ชาวบ้านในชุมชนอำเภอบ้านโพธิ์และชุมชนใกล้เคียง ซึ่งได้รับการสนับสนุนและการประสานงานเป็นอย่างดีจากผู้นำท้องถิ่น จนทำให้ชาวบ้านชุมชนอำเภอบ้านโพธิ์มีการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น ในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต พออยู่ พอกิน พอเพียง และเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตนเองมี